สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับจากกระเป๋าหิ้วนะครับ ลูกค้าเพิ่งส่งมาถึงนะครับผม ส่งมาถึง ก็สภาพกล่องก็โอเคเลยนะครับผมส่งมาจาก ที่ไหนครับนี่รามคำแหงนะครับแถวรามคำแหงนะครับส่งมานะครับมาซ่อมนะครับเพิ่งมาถึงนะครับผม ก็มารีวิวให้ดูนะครับ ก็กล่องอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับผม ที่ดูแลของลูกค้านะครับไม่มีแตกหักไม่มีบุบเลยนะครับผมภายกล่องนี้ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับไปรษณีย์ไทยนะครับผม ที่ดูแลของลูกค้านะครับผมทีนี้เรามาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ว่าเป็นตัวเครื่องแบบไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับผมก็เดี๋ยวมาแกะดูนะครับเราจะแกะด้านล่างนะครับเราไม่แกะด้านบน ชึบ อ๋อ brother นะครับห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ลูกค้าห่อมาเองนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจนะครับผมให้ช่างเก่งได้รับใช้นะครับผม ห่อขาเหยียบมาด้วยนะครับ โอเค ดูครับหน้าตาของตัวเครื่อง ปึ๊บ มินิน่ารักนะครับ ปึ๊บ brother ยังใหม่อยู่เลยนะครับตัวเครื่อง นะครับห่อกันกระแทกตัวนี้มาด้วยนะครับเป็นปุ่มนะครับ ตัวเครื่อง น่าจะเป็นที่ตัวเครื่องหนืดนะครับอาการนี้ ลองเสียบปลั๊กไฟดู กำลังไฟ 220 โวลต์ถึง 240 โวลต์นะครับก่อนที่จะเสียบปลั๊กไฟเราต้องเช็คก่อนนะครับ บางทีเป็นไฟเมืองนอกนะครับ110 โวลต์นะครับผม เดี๋ยวเราไปทำการเสียบปลั๊กดูเปิดเครื่อง อ๋อจากอืดนะครับ จะไม่ค่อยไปเห็นไหมครับ เดินช้านะครับผมนี่นะครับอาการเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับเช็คดูครับนี่ที่วงล้อฝืดนะครับ ฝืดมากเลย เนี่ยครับจักรเลยไม่วิ่งนะครับ เสียงประมาณนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ อืดอืดอืดไม่ยอมวิ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปทำการเช็คดูนะครับว่า เกิดจากอะไรนะครับที่ทำให้ ตัวเครื่องอืดแบบนี้นะครับคิดว่าน่าจะ ล้างเครื่องก็น่าจะหายแล้วนะครับถ้าอาการแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวขอไปลองเช็คดูก่อนนะครับผมเราจะไปทำการถอดนะครับถอดรื้อระบบข้างในเลยนะครับรื้อโครงออกนะครับรื้อพลาสติกข้างนอกออกนะครับแล้วไปเช็คดูข้างในนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับผมเราก็ต้องมาถอดนะครับ ฝาครอบต่างๆนะครับ ออกให้หมดเลยนะครับผม อาการแบบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นที่ตัวเครื่องนะครับเครื่องอาจจะมีปัญหานะครับอาจจะฝืดนะครับหรือว่าขาดการล้างเครื่องหยอดน้ำมันนะครับหรือว่าจระบีแห้งนะครับผมอาการแบบนี้นะครับเพราะว่าจากกระเป๋าหิ้วนะครับก็ตามที่เคยแจ้งไปนะครับหลายๆคลิปนะครับบางทีนะครับตัวเครื่องที่มาจากเมืองนอกนะครับเขาจะใส่จระบีมาให้นิดเดียวนะครับใส่มาไม่เยอะนะครับแล้วก็ทำให้จระบีพวกนี้อยู่ได้ไม่นานก็แห้งไปนะครับพอแห้งไปแล้วก็ทำให้เครื่องนะครับหนืดนะครับเครื่องหนืดหรือเหนียวนะครับก็ทำให้จักรไม่สามารถใช้งานได้นานครับผมก็ จะอยู่ก็ประมาณปี2ปีอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เดี๋ยวนี้ก็อย่างว่าครับจักรเนาะ ทำมาก็ไม่ค่อยเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพลาสติกทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่วิธีการใช้งานก็อย่าไปฝืนใช้มากนะครับเพราะว่าจักรแบบนี้นะครับไม่เหมาะกับการเย็บผ้าหนาจนเกินไปนะครับบอกก่อนนะครับผมไม่เหมาะนะครับผม ถ้าจะเย็บหนาก็ใช้จักรอุตสาหกรรมนะครับถ้าเราจะลุยงานหนาเยอะๆนะครับ จากอุตสาหกรรมหรือจาก รุ่นเก่านะครับเป็นซิงเกอร์รุ่นเก่าหัวดำๆนะครับที่รุ่นคุณปู่คุณย่าหรือว่า พวกที่อาม่าเคยใช้ครับพวกนี้รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยครับประมาณ40 50 60 70 ปีประมาณนี้ครับแบบนั้นจะใช้ดีนะครับผมเวลาเย็บหนาๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม ส่วนถ้าใช้จักรแบบนี้ก็ ถ้ามีปัญหาก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมกับช่างเก่งนะครับผมแล้วก็จะมาส่งมาวันนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ทำการซ่อมแบบนี้เลยนะครับซ่อมเสร็จแล้วก็ถ้าไปรษณีย์ไทยยังไม่ปิดเราก็จะรีบส่งให้นะครับแต่ถ้าปิดเราก็จะขอเป็นวันถัดไปนะครับที่จะส่งเครื่องมอบคืนให้นะครับผม ส่วนมากผมก็จะส่งไปรษณีย์เท่านั้นครับผมจะไม่ส่งอย่างอื่นนะครับส่ง พวกขนส่งอื่นบางทีมีปัญหานะครับผมก็เลยเลือกใช้ไปรษณีย์ดีกว่าครับเครื่องเราไม่มีปัญหานะครับแล้วก็ สินค้าไม่ชำรุดนะครับแตกหักนะครับเขาก็ยังมีรับผิดชอบให้นะครับผม มีลูกค้าไม่ได้เอากระสวยมานะครับมีแต่กระโหลกตรงนี้มาไม่มีกระสวยมานะครับผมวิธีการถอดนะครับก็น็อตเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ถอดน็อตทุกตัวเลยนะครับไหนเป็นที่มีน็อตเราก็ถอดให้หมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวถอดนะครับ นี่นะครับแยกออกมาเป็น2ส่วนแบบนี้นะครับ นี่ครับหน้าตาด้านในเครื่องนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมหน้าตาด้านในเครื่องนะครับเนี่ยจระบีมีไม่เยอะนะครับมีนิดเดียวเห็นไหมครับใส่มานิดเดียวเองมีไม่เยอะเนี่ยก็แห้งหมดเลยนะครับนี่แห้งหมดเลย เนี่ยแห้งหมดเลยนะครับ นี่เราก็ถอดอีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นส่วนตัวโครงข้างหลังอีกทีนึงนะครับ คลิปอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับบางทีนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับว่าวิธีการซ่อมช่างเขาซ่อมยังไงทำแบบไหนนะครับผม ก็ลองทำดูนะครับเผื่อถ้าใครอยากจะถอดเองอยากจะรื้อเองนะครับ ง่ายๆอยู่นะครับก็ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับถ้ามีเครื่องมือครบนะครับ ชึบชึบชึบ ก็จะปิดฝานะครับ ใช้เวลาถอดนิดนึง นี่นะครับจืด นี่ครับตัวเครื่องก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับผมตัวเครื่องนะครับแล้วก็มันทำการ ใส่จระบีครับเช็คปัดฝุ่นทำความสะอาดนะครับผมเช็คปัดฝุ่นทำความสะอาดใส่จระบี ตัวเครื่องนะครับทำให้เขาลื่นก่อนนะครับก่อนที่จะมาประกอบอีกทีโอเคเดี๋ยวขอไปทำการล้างเครื่องก่อนนะครับผมและเดี๋ยวผมมาประกอบแล้วก็จะมาลองให้ดูอีกทีนะครับว่าตัวเครื่องเนี้ยวิ่งได้หรือยังแล้วมาสรุปนะครับว่าเกิดจากอะไรกันนะครับผมโอเคครับ หลังจากที่เราไล่หาดูนะครับผมถอดสายพานมอเตอร์ออกสายพานเครื่องออกนะครับไล่ทีละระบบนะครับก็ ลำดับแรกไล่ด้านบนก่อนนะครับไล่ด้านบนเสร็จแล้วลงมาถึงช่วงด้านล่างนะครับก็คือเพลากลางตรงนี้นะครับ ได้เลาะเพลากลางตรงนี้ออกนะครับ แยกชิ้นส่วนกันนะครับเป็น2ชิ้นแบบนี้นะครับด้านบนและด้านล่างนะครับเพลาบนเพลาล่างนะครับ แล้วก็พอเราถอดออกมาแล้วเนี่ยเรามือมาหมุนที่วงล้อนะครับ เนี่ยด้านบนปกตินะครับด้านบนลื่นปกตินะครับผม ด้านบนไม่มีปัญหานะครับไม่ติดนะครับมาติดอีตัวเพลาล่างนะครับผม เพลาล่างชุดนี้นะครับยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับตัวกระเช้าเลยนะครับเนี่ยครับตัวที่เราใส่กระโหลกกระสวยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม มันฝืดนะครับ ฝืดข้างในเครื่องนะครับ ตัวน่าจะเป็นตัวถ้วยเนี่ยครับข้างใต้เนี่ยครับอาจจะมีปัญหานะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็นเฟืองพลาสติกนะครับ เห็นไหมครับเฟืองพลาสติกอันนี้ผม ฉีดโซเนกแล้ว W40 ก็ใส่แล้วนะครับทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับก็ยังไม่หายนะครับยังฝืดอยู่นะครับ เหลือทางหนทางสุดท้ายก็คือต้องถอดนะครับ ถอดแกนตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เลาะออกให้หมดเลยนะครับแล้วก็มาเช็คทีละจุดนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับที่ติดนะครับผมโอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมประกอบคืนแล้วเดี๋ยวไปลองเย็บดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็มาสรุปกันอีกทีนะครับโอเคครับ หลังจากที่ประกอบตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาลองเย็บดูนะครับฝีเข็มนะครับก็จะ ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นลายเล่นลายได้เหมือนเดิมนะครับซิกแซกได้เหมือนเดิมเย็บตรงได้เหมือนเดิมครับทั้งทีทั้งห่างนะครับแล้วก็ย้ำได้เหมือนเดิมตามปกติเลยนะครับผมนี่นะครับ ก่อนหน้านี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือจุดที่เสียนะครับก็จะเป็นตัว ชุดเพลาล่างนะครับผมเพลาล่างที่ถอดออกนะครับ ก็คือชุดนั้นนะครับเสียนะครับก็คือทำให้ตัวเครื่องนี้หนืดนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยลื่นแล้วนะครับผมเราสามารถเอามือหมุนได้ตามปกติเลยนะครับไม่หนืดนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ เวลาเหยียบนะครับก็ smooth เหมือนเดิมนะครับผม นะครับเห็นไหมครับ speed ได้เหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับผม ง่ายๆนะครับ ถ้าใครมีจักรมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการหนืดแบบนี้นะครับ อย่าไปฝืนใช้มากนะครับผมเดี๋ยวมอเตอร์ที่อยู่ด้านในตรงนี้นะครับ จะไหม้เอานะครับผมเพราะว่ามอเตอร์เขาเนี่ย กำลังต่ำนะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ใช้กำลังสูงเหมือนมอเตอร์จากอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องมันหนืดแล้วอย่าไปฝืนมากนะครับ ถ้าเปลี่ยนมอเตอร์ลูกนึงก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับผม พยายามอย่าไปฝืนใช้ครับผม ถ้าสมมุติว่าถ้าจักรของเราเนี่ยสามารถหยอดน้ำมันได้นะครับเราก็ หยอดตามรูต่างๆนะครับ ตรงไหนที่มีรูแบบนี้นะครับ ก็หยอดได้นะครับผม ตรงไหนที่พอที่จะถอดหยอดน้ำมันได้ก็ลองหยอดดูลองแก้ไขเบื้องต้นดูนะครับ แล้วถ้าไม่ได้ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมเบอร์โทรนะครับผม 0973396478 นะครับผมช่างเก่งนะครับผมถ้าเป็น ID Line ก็ add เบอร์โทรได้มาเลยได้เลยนะครับผมเบอร์โทรนะครับผมก็เป็น ID Line เหมือนกันนะครับผม ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ